ยังร้านมีอะไรเยอะ
ดึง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 เลย
โอเคต้องแบตไม่แพดเบรกอย่างนี้
นี่แบต 55%
เอามายก
เทสดู 70 71
แปลกๆอ่ะ
เอ๊ถ้ากดปุ่มเปิดมันแปลกๆนะเนี่ย
ยกตัดก็อยู่ข้างหลังนะครับ
เอายกตัดอยู่ข้างหลัง
ใช่ยกตัดปุ่มเปิดข้างหลังลองดูเนี่ย
แล้วก็เอนลงไปอย่างนี้
อย่างนี้
ตรงนั้นหรือตรงนั้นนะครับสองปุ่ม
ไฟท้ายแค่นี้นะ
สองปุ่มมหัศจรรย์ ไฟท้ายนี่8ดวง10ดวง
บางโคน ขาตั้ง ปุ่มเปิดยังไงนะอย่างนี้เหรอต้องอย่างนี้
ยังกว้างอยู่นะ3 นิ้ว
อ๋อต้องอย่างนี้เฮ้ยอย่างนี้โอเค
กด กลไก
แต่เวลาเข็นมันเหลือแค่เนี่ยมากสุดก็ 2 นิ้ว3
แล้วเราจับ นี่
นิ้ว
นี่บาร่ามีคอมเมนต์นะครับ
เหลือแค่มันใส่สีไม่ได้
จังหวะจับนี่ พื้นที่ในการคล้องนิ้ว
มันน่าจะมับเข้าไปในนี้
เดี๋ยวมับเข้าไปเลยเนาะ
มันได้แค่3ไงถ้ามันติดตัวนี้
ครับ48ไฟหน้าลูกแก้วนี่เด่นจัง หน้าลูกแก้ว
จับนี้แม่งเลยดีกว่า นะ
ล้ออะไรว่ามี 4G ด้วยว่ะ ไม่ธรรมดาอุ้ย
5G ไหม
โอ้โหระบบช่วยเหลือของ V12 อันนี้ตั้งไว้เท่าไหร่นะ ตั้งไว้ 98% มั้ง เหมือนเปิด cruise control ไหลๆ แป้นนี้ก็พรีเมียมเลยนะแป้นดูดีอ่ะ โอ้โห ขี่ง่ายอ่ะ จุดพิงมันได้แล้วก็ทำให้เรา firm เวลาขับขี่ ตีวงเวลาลม มั่นใจว่า ถ้าเทียบกับ C8 นะ <laughs> โอ้ย 2กับหน้าจอ 4 นิ้ว มี 4G เขาบอกว่าแพ็กเกจ Tracking Live Connect นี่เป็น Lifetime เลยนะ ไม่ต้องจ่ายรายปี สังเกต ไฟเบรกระดับยานยนต์ เปิดไฟหน้าหน่อย ไฟหน้าต้องจอดกัน นี่ทัชสกรีนนะครับนี่ ไฟหน้าของเขาปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปิดเลย อ๋อปิดเปิดไฟหน้า อันนี้ปุ่มอะไรไม่รู้กดได้แต่ไม่มีผล โช้คไฮดรอลิก นี่ 12 กับ 9 เทียบกันอะไรครับ
ก็เสร็จแล้ว
ติด pad แล้วนะครับ ติด pad แล้วพร้อมทดลอง
ตัวเนี้ย
ขับขี่ด้วยที่ ewheel
เป็น
C8 C8 โนหนึ่งแล้วนะ <laughs> โช้คจะแบบแข็งๆ ดิบๆ ตามสไตล์อีโกด แต่เร่งดีอ่ะ เกเรได้ ยิ้มมุมปากได้ แต่แพดมันอยากจะ ให้มันสูงกว่านี้หน่อย อะไรวะอะไรกบที่ไหนมาร้องเนี่ย <laughs> นี่ซาวเวฟซาวเวฟถ่ายมาถ่ายกลับไม่โกง <laughs> พี่เสือกับ V12 ของเขานะครับ ของเขาเลยเหรอ ของร้าน มีคนประทับใจ V12 C8 ก็ตี 8ก็ตี จิตจัด โช้คออกแนว หนึบๆ V12 นะ ที่ชาร์จเขามีไฟน้ำเงินด้วย
เท่ากับของ F
มีรีเลย์ตัดไฟป๊อกแป๊กนี่